สวัสดีค่ะเอ่อได้ยินข่าวว่าวันนี้วันสุดท้ายของการเรียนวิชาดนตรีนาฏศิลป์ของคุณครูทนุภาสายทิพย์แล้วใช่ไหมคะ วันนี้คุณครูมาทำอะไรบ้างอ่ะ คุณครูมาติวข้อสอบใช่ไหม อ่าสรุปแล้ว เอ่อเราได้เรียนวิชานาฏศิลป์กับครูจิ๋มได้ความรู้อะไรบ้างหัวหน้าหญิงตอบค่ะ
ได้ความรู้เรื่อง การรำและการร้องเพลงต่างๆค่ะ
เช่นเพลงอะไรบ้างคะ
เช่นเพลงเดินและเพลงใบตองค่ะ
มีเพลงลำวงมาตรฐานงามเสียงเดือนไหมคะ
มีค่ะ
มีนะคะ ได้อะไรบ้างคะ เรียนวิชานาฏศิลป์
ได้รู้
รู้ท่า รู้รู้ท่านาฏยศัพท์ใช่ไหม
ท่านาฏยศัพท์
โอเค แต่ก่อนแต่เดิมคิดว่านาฏยศัพท์โอ้มันมันน่าจะยากเนอะแต่พอเรียนไปแล้วเป็นไงเลิก เออทำท่ากดไลค์ให้ตัวเองหน่อยเร็วเย้กดไลค์ง่ายมากเลยนะคะ นอกจากนาฏยศัพท์แล้วเนี่ย เออมีมีมีอะไรบ้าง โอเค นาฏยศัพท์นาฏยศัพท์มีท่าอะไรบ้างท่าจีบมีจีบอะไรบ้างเอาลองทำให้ดูสิ อืม
หมาย
อืม
ห
อืม
ก็จีบส่งหลัง
อืม
ก็จีบ
ล่อแก้ว โอเค แต่ล่อแก้วเราไม่ได้ใช้เราจะใช้ในป สามใช่ไหมคะ โอเค แล้วคราวนี้มีอะไรอีกบ้าง เช่น โอ้เหรอ ตั้งวง มีตั้งวงอะไรบ้างลูก โอ้ ตั้งวงล่างอะไรอีก
ปากกา
โอเค
ตั้งบน
จากนั้นเอาตั้งวงกับจีบมารวมกันกลายเป็นท่ารำใหม่ใช่ไหมคะ เรียกว่าท่าสอดอะไรคะ
สอดสร้อยมาลา
นี่ในเพลงอะไร
เพลงงามแสง
นี่เพลงงามแสงเดือนนั่นเอง เพราะฉะนั้นมันก็เลยไม่ยากใช่ไหมลูก ดังนั้นเชิญชวนให้น้องๆที่จะขึ้นมาป สอง มาเรียนด้วยกันไหมอ้าวบอกฝากอะไรน้องๆบ้างคะ
ขอให้น้องๆตั้งใจเรียนนะคะ พี่ๆคิดว่ามันยากมากๆแต่ที่จริงมันง่ายค่ะ
อ่าคุณครูใจดีหรือหรือดุคะลูก
ก็บางครั้งก็ใจดีบางครั้งก็ดุค่ะ
บางครั้งใจดี โอเค คุณครูอะไรนี่ บางครั้งใจดีคุณครูดุเนี่ยไม่ตีคุณครูเลย
คุณครูจิ๋ม
<laughs> ต้องเป็นรหัสอะไรคะครูจิมอะไร ครูจิม
ครูจิ๋มคน
โอเค ถ้าไม่บอกครูจิมคุณจิมคนสวยมันหาเจอไหมคะ หาไม่เจอ แล้วทีนี้ติดตามครูจิมคนสวยได้เมื่อไหร่คะ ที่ไหนคะ
ที่ยูทูบครับ
ใน YouTube นะคะ พิมพ์คำว่าอะไรเอ่ย
ครูทนุภาสาธิต
แล้วเราก็เจอกันใช่ไหมคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้ขอให้โชคดี ทำข้อสอบได้เต็มทุกวิชานะจ๊ะ บ๊ายบายจ้า เย้ ขอบคุณค่ะ